เรียนคลาสนี้คลาสเดียวจริงๆก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะ พอเราจับจุดได้แล้วยังไม่ทันเรียนจบอะค่ะเราก็ไปทำได้เร็วๆเลยคือปีที่แล้วนะคะ สิบห้า หลังอยู่ใน process อีก ห้า หลังค่ะ ก็คือกำลัง renovate อยู่ ชื่อพี่โอนะคะทำอสังหาเต็มตัวเลยนะคะ อยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะ อยู่แถวๆพระรามสองค่ะ เรียนทุกคลาสเลยค่ะ อี เอ็ม ซี แล้วก็ Home Loan Deep Dive ด้วยค่ะ ก่อนหน้านั้นคือทำมาก่อน สาม หลังค่ะ แต่ว่างูปลาปลาเนาะรู้สึกว่ามันแบบมันยังมีคำถามอะไรในใจเต็มไปหมดเลยแล้วไม่รู้จะไปทางไหนแล้วก็ไม่รู้จะถามใครอะค่ะ พอดีมาเจอครูส้มเนี่ยตั้งแต่พอมาเรียนก็คือปลดล็อกเลย แล้วก็ไปริ้วเลยค่ะ ก็คือการ flipping ค่ะ จุดเด่นก็คือทำให้เราอ่ะไม่ต้องใช้เงินทุนเยอะค่ะจะมีเงินนิดหน่อยก็สามารถลงทุนได้ เรื่องภาษีภาษีก็ไม่ต้องกังวลด้วยค่ะ เป็นคลาสที่ตอบโจทย์นะคะ จริงๆแล้วก็คือมันเหมือนกับพัฒนามาจาก อาร์ อี เอ็ม ซี ด้วยอะค่ะ มันมีอะไรรายละเอียดอะไรเพิ่มเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเรียนคลาสนี้คลาสเดียวจริงๆก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะ สามารถที่จะแบบต่อยอดหรือว่าเรื่องสินเชื่อหรือว่าการเลือกซื้อบ้าน เราจะรู้เป้าหมายอะค่ะ มันจะชัดเจนขึ้นแล้วมันจะทำอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะ หลังจากเรียนกับครูส้มนะคะ ก็ที่บอกอะค่ะ ก็คือไปริ้วๆเลย คือปีที่แล้วนะคะ สิบห้า หลัง แล้วก็ตอนนี้อยู่ใน process อีก ห้า หลังค่ะ ก็คือกำลัง renovate อยู่ เหมือนครูส้มเขาจะอธิบายอะไรที่มันแบบเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายได้ แล้วก็ละเอียดลึกซึ้งอะค่ะ พอเราจับจุดได้แล้วยังไม่ทันเรียนจบอะค่ะ เราก็ไปทำได้ริ้วๆเลย แล้วเราก็กลับมาเรียนใหม่อะไรเงี้ยค่ะ อันไหนที่เราแบบติดอะไรเงี้ยก็ถามคนในกลุ่มก็ได้อะค่ะ มีข้อดีหลายอย่างมากค่ะ